สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ผมน้องช้างนะครับ 5GM เองเครื่องจักรกลนครปฐมนะครับ สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราเริ่มกระบวนการทำงานกันแล้วนะครับกำลังพยายามคัดสรรรถเข้ามาให้ลูกค้าได้เลือกนะครับ เริ่มจากตัวนี้กันเลยนะครับ ราคาเบาๆนะครับ เป็น Komatsu นะคะ PC30mr-1 นะครับ ตัวนี้ เป็นรถยอดนิยมนะครับของเมืองไทยนะครับ สเปคที่ได้มาตรฐานนะฮะเพราะว่าเป็นตัวที่ราคาย่อมเยานะครับ แล้วก็ การทำงานดีนะครับอึดทนไวนะฮะเดี๋ยวพาไปดูกันนะครับ ว่าตัวนี้คอนเซ็ปต์ยังไง ก็ตัวนี้เป็นตัว โคมัสุนะครับ ก็พาดูกันเหมือนเดิมนะครับ เรื่อยๆนะฮะว่าจะเป็นยังไง อย่างแรกเลยนะครับ มันก็จะมี หลายๆอย่างนะครับที่ น่าสนใจนะครับคันนี้หนึ่งก็คือเนื้อตัวนะครับ สีสวยนะฮะมีร่องรอยการทำงานตามธรรมชาตินะครับ เฟรมสวยนะครับคันนี้เฟรมสวย เฟรมสวยเฟรมดีหมดเลยนะฮะโซ่เนี่ย เป็นโซ่แท้นะครับ โซ่แท้คือยังไม่เคยเปลี่ยนโซ่เลยนะครับ เป็นโซ่แท้จากโรงงานผลิต Komatsu เลยนะฮะเนี่ยโซ่แท้นะครับเฟรมสวย รายละเอียดต่างๆก็ยังดีนะครับ หน้าจอติดครบนะมีพยางขาดบ้างนิดหน่อยนะครับ ตามธรรมชาติว่ารถ ก็พอมีอายุพอสมควรนะครับ หน้าจออะไรติดครบนะครับ หน้าจอติดครบ เครื่องก็น่าจะ เป็นเดิมๆนะครับ แล้วก็ติดง่ายด้วยเดี๋ยวผมติดให้ดูนะ บิดกุญแจต้องรอประมาณ10 วินะครับ เพราะว่าให้ไฟอะไรติดก่อนนะฮะแล้วก็สตาร์ท เนี่ยครับ เครื่องติดง่ายหมดเลย เครื่องติดง่ายมากๆครับคันนี้ ก็ สีเสือสีตัวเนื้อตัวดีนะครับเฟรมสวยด้วย เฟรมแบบสวยมาก โซ่ดีอะไรดี ใบสูงนะครับ เนี่ย โซ่ดี เอวดี เฟรมสวย ข้างล่างสวย เดิมครบ อุปกรณ์ครบ เครื่องยนต์ก็ โอเคนะครับ เดิมสวยหมด แผ่นปิดหลังคาก็ยังโอเคครบ ลูกค้าสนใจก็ลองทักเข้ามาโทรเข้ามาดูได้นะครับ ในคอมเมนต์ผมอาจจะตอบช้าบ้างอะไรบ้างนะครับ อาจจะทำงานช้านิดนึงนะครับ เนี่ยครับฟังเสียงเครื่องได้เลย เครื่องเป็นรหัส 3D84 นะครับ ยันมา Komatsu จะใช้เป็นเครื่องยันมาครับ จะได้ความแข็งความไวปั๊มก็ยังสวยครบนะฮะ จะพาไปดูข้างๆกันนะครับ ตรงนี้ก็ Komatsu เขาจะเป็นอันนี้จะเป็นแบตนะครับจะอยู่ด้านนี้ อันนี้เป็นที่เสียบกระบอกอาจารบีแล้วก็อันนี้เป็นถังน้ำมันดีเซลครับ แล้วก็อันนี้เป็น ถังน้ำมันไฮดรอลิกหม้อน้ำก็จะอยู่ด้านนี้ครับระบายความร้อนดีมาก เพราะว่า มีช่องระบายอากาศอยู่ตรงนี้ ก็เวลาเปิดทำงานมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ Komatsu เนี่ย ทรงรถสวยครับ Komatsu จะเป็นทรงรถที่สวยครับทันสมัยด้วย ถึงแม้ว่าจะเป็นรถญี่ปุ่นแต่ก็ทรงรถทันสมัยครับ ทรงรถทันสมัยมาก มาดูช่วงล่างด้านขวานะครับ ช่วงล่างด้านขวา อย่างที่บอกคันนี้เป็น รถญี่ปุ่นนะครับ แต่อะไหล่มีครบนะ ใครที่ไม่มีอะไหล่ก็ลองโทรมาสอบถามผมได้นะเดี๋ยวผม หาให้ได้นะครับ รถที่เราขายเรามีอะไหล่หมดนะครับ โซ่ก็ยังสวยนะคะ โซ่สวยอะไรสวยหมด ก็ผ่านด้านหน้าก็ยังโอเคนะครับ ผ่านด้านหน้าโอเคหมด ปั๊มสวย ชุด สลักบุ้งกี่ก็ยังเป็นของแท้ของโคมัสสุหมดเลยครับ ยังไม่มีการเปลี่ยน ไปดับเครื่องนิดนึงนะ ก็จะได้ยินเสียงชัดขึ้นนะครับเดี๋ยวผมจะพาดูรอบตัวนะครับ ว่าเป็นยังไงนะฮะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ลองโทรเข้ามาสอบถามดูได้นะผมจะรีวิวให้ดูเป็นพักๆนะครับเดี๋ยวยังไงก็จะพยายามแบบว่า หารถสวยๆเข้ามาให้เรื่อยๆนะครับสำหรับปีนี้ ศักราชใหม่ ผมก็จะพยายามพัฒนาแล้วก็คัดเกรดรถให้มาได้คุณภาพเดิม คุณภาพที่ดีเหมือนเดิมนะครับสำหรับลูกค้าที่ไว้ใจเราก็ยังขอให้ คันที่1ออกไปก็ยังมีคันที่2ที่3เข้ามาซื้อเราเรื่อยๆนะครับ คันนี้ก็จะเป็นเนี่ย Pc30mr-1 นะครับ ยอดนิยมมากขายดีฮะรุ่นนี้ผมขายดีมาก ราคาไม่แรงแล้วก็ได้รถ3ตันด้วย แบตก็ใหม่นะครับปี64นะเดือน10ปี64ส่วนรายละเอียดเรื่องราคาอะไรก็เดี๋ยวผมจะลงไว้ด้านล่างของคลิปนะครับสำหรับลูกค้าที่ ติดตามผมมาก็ ขอบคุณนะครับ หรือใครอยากจะเข้ามาลองรถลองมาขับ ลองโทรมาปรึกษากันได้นะครับ เรื่องแม็กโครเล็กนะฮะ ตอนนี้เราจะมีอยู่2รุ่นนะครับ ก็คือ Komatsu กับคูโบต้านะครับ แบรนด์อื่นๆตอนนี้ ยังไม่มีนะครับ เพราะว่า ยังซ่อมไม่เป็นนะครับ รุ่นอื่น อะไรยังหาไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นโคมัสสุคูโบต้าเนี่ยผมจะถนัดนะฮะ ก็ลองโฉบๆกันเข้ามาดูได้นะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะ เดี๋ยวผมจะลงไว้เรื่อยๆนะครับสำหรับรถนะฮะ มาดูเบาะกันดีกว่า เรื่องรายละเอียดต่างๆ ก็จะโอเคสวยหมดนะครับ รถเดิมๆครับไม่มีย้อมแมวให้อะไรทั้งนั้นดูกันง่ายๆนี่แหละ สีสันเดิมอะไรเดิม เดิมหมดเดิมสนิทจ้าเลยครับ เนี่ย เป็น control สั้นด้วยนะครับเอาง่ายๆว่ารถเราอ่ะ ขนาดแต่ยังติดอ่ะเนี่ย ติดยันแต่ครับ เพราะว่าระบบเต็มไงไฟฟ้าอะไรมาเต็ม ไฟส่องสว่างคันนี้ติดมาเลยนะ รถมันใช้งานน้อยครับคันนี้ ใครจะไปรับจ้างก็ได้นะคันนี้หรือจะไปใช้สวนนี่โหบอกเลยสบายมากเพราะว่า มันใหญ่ครับราคาย่อมเยาด้วยประหยัดไปได้หลายแสนบาทเลยถ้าเทียบกับรุ่นอื่นๆนะครับ ราคาขายต่อก็ดีด้วยครับโคมัสสุแล้วก็เรื่องอะไรหาง่ายนะฮะ เรื่องอะไรหาง่าย ช่วงล่างก็โอเคนะครับเนี่ย ดูแล้วดูอีกดูกันไปซ้ำๆสีสันก็นี่ตามกล้องเลย กล้องสดหมดเลยครับไม่มีการแต่งเอฟเฟกต์อะไรเลยผมรีวิวให้เห็นเลยนะคะ รีวิวกันให้เห็นทุกซอกเลยครับ ดูซ้ำๆซ้ำๆลูกค้าก็จะกอดูอะไรดูได้นะครับตัดสินใจง่ายเลยเพราะว่า ผมไม่มีแบบ เวลาซื้อขายรถเราก็จะส่งรูปเยอะๆไปให้ลูกค้าเลยนะครับไม่มีแบบส่ง 3-4 รูปอะไรอย่างเงี้ย ลูกค้ามาก็จะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับคือตัดสินใจได้เลยมาเช็คความเรียบร้อยเฉยๆนะคะแต่ คือดูรูปแล้วถูกใจจากบ้านมาแล้วแต่แค่มาเช็คเพื่อให้ดูว่ารถโอเคหน้าอะไรอย่างนี้ ก็ยังไงก็ลองฝากเนื้อฝากตัวร้านผมด้วยนะครับยังไงก็ ฝากมาอุดหนุนกันด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะครับยังไม่มีเจ้าของนะฮะ พามารีวิวกันก่อนนะครับสวัสดีครับ